ยินดีต้อนรับกลับสู่ A Car Garage วันนี้เราจะพาคุณไปรีวิวรถ สาม ล้อทัวริ่งระดับหรูที่ได้รับความสนใจอย่างมาก นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Honda Gold Wing Trike รถรุ่นนี้ได้นำทุกสิ่งที่แฟนๆ Gold Wing หลงรักมาพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นพร้อมเพิ่มความมั่นคงความสบายและความมั่นใจในการขับขี่ทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับสายทัวริ่งที่ต้องการความหรูหราโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการทรงตัว ตั้งแต่แรกเห็น สองพันยี่สิบหก Honda Gold Wing Trike ก็ให้ความรู้สึกพรีเมียมและทรงพลังในทันที ดีไซน์ภายนอกยังคงเอกลักษณ์อันโดดเด่นของ Gold Wing เอาไว้ครบถ้วนด้านหน้ามาพร้อมแฟริงขนาดใหญ่ที่ลู่ลม ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์คมพร้อมไฟ Daytime Running ที่ช่วยเพิ่มความทันสมัยและดุดัน เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ไหลลื่นจากด้านหน้าสู่ด้านหลังอย่างลงตัว ส่วนช่วงท้ายแบบ สาม ล้อให้ฐานที่กว้างขึ้น สื่อถึงความมั่นคงและแข็งแกร่งอย่างชัดเจน การติดตั้งล้อหลังคู่ไม่ได้ดูเหมือนการดัดแปลงภายหลัง แต่เป็นการออกแบบจากโรงงานที่กลมกลืนและสวยงาม โครเมียมรายละเอียด งานสีและงานประกอบระดับสูงทำให้รถคันนี้ดูเหมือนแกรนด์ทัวเรอร์สุดหรูมากกว่ามอเตอร์ไซค์ทั่วไป เมื่อขึ้นมานั่งคุณจะสัมผัสได้ถึงความสบายระดับพรีเมียมทันที ตำแหน่งท่านั่งถูกออกแบบให้ผ่อนคลายและตรงตามหลักสรีรศาสตร์ เบาะนั่งผู้ขี่มีความกว้างนุ่มและรองรับสรีระได้ดีส่วนเบาะผู้โดยสารด้านหลังให้ความรู้สึกหรูหราเหมือนบัลลังก์ มาพร้อมพนักพิงขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มความสบายในการเดินทางไกล การขับขี่บนทางหลวงเป็นไปอย่างผ่อนคลาย แม้จะขี่ต่อเนื่องหลายชั่วโมงก็แทบไม่รู้สึกเมื่อยล้า แฮนด์ที่พักเท้าและปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางอย่างลงตัวใช้งานง่าย และให้สัมผัสคุณภาพสูง แผงหน้าปัดถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น มาพร้อมหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาดใหญ่ความละเอียดสูงแสดงข้อมูลการขับขี่ระบบนำทางระบบเสียงและการตั้งค่าต่างๆ ได้อย่างชัดเจนรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้สะดวก ทั้งการโทรฟังเพลงและใช้แผนที่ระบบเครื่องเสียงให้คุณภาพเสียงคมชัด แม้ขับขี่ด้วยความเร็วสูงทำให้การเดินทางไกลเต็มไปด้วยความเพลิดเพลิน นอกจากนี้ยังมีปลอกแฮนด์อุ่นและเบาะอุ่น เพิ่มความสบายในสภาพอากาศเย็นหรือช่วงเช้า ในด้านพื้นที่เก็บสัมภาระ สองพันยี่สิบหก Honda Gold Wing Trike ทำได้ยอดเยี่ยมท้ายรถมีช่องเก็บของขนาดใหญ่เปิดปิดง่ายใส่หมวกกันน็อกและกระเป๋าเดินทางได้สบาย พร้อมช่องเก็บของด้านข้างที่ล็อกได้ เพิ่มความสะดวกและปลอดภัยสำหรับการเดินทางไกล ทุกองค์ประกอบถูกออกแบบมาเพื่อการทัวริ่งในชีวิตจริง ไม่ว่าจะเป็นทริปสั้นๆ หรือขี่ข้ามประเทศ ด้านสมรรถนะรถรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์บ็อกเซอร์ หก สูบขนาด หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ซีซี อันเลื่องชื่อของ Honda ที่ให้การทำงานเรียบเนียนนุ่มนวลและมีแรงบิดดีในรอบต่ำการเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจไม่ดุดันจนเกินไปเหมาะกับสไตล์ทัวริ่งไม่ว่าจะขี่บนทางหลวงหรือเส้นทางภูเขา เครื่องยนต์ยังคงให้ความนิ่งและเสถียร ระบบ สาม ล้อช่วยเพิ่มความมั่นคงอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในความเร็วต่ำและขณะหยุดรถ เหมาะสำหรับผู้ขี่ที่ต้องการความมั่นใจเป็นพิเศษ หรือผู้ที่เปลี่ยนจากรถสองล้อช่วงล่างถูกปรับจูนมาอย่างดีรองรับน้ำหนักและขนาดของรถได้อย่างลงตัว ให้ความนุ่มสบายแม้ถนนไม่เรียบ การควบคุมแม้จะไม่เอนเหมือนมอเตอร์ไซค์สองล้อ แต่ให้ความรู้สึกมั่นคงคาดเดาได้ง่าย ระบบความปลอดภัยจัดเต็มทั้งระบบควบคุมการลื่นไถลโหมดการขับขี่หลายรูปแบบช่วยให้ปรับการตอบสนองตามสภาพถนน ระบบเบรกแบบเชื่อมโยงพร้อม เอ บี เอส ให้พลังการหยุดรถที่มั่นใจและปลอดภัย กระจกบังลมไฟฟ้าสามารถปรับระดับได้ ช่วยลดแรงลมและเพิ่มความสบายในการเดินทางไกล ในเรื่องราคา สองพันยี่สิบหก Honda Gold Wing Trike จัดอยู่ในกลุ่มพรีเมียมของตลาดรถทัวริ่ง สาม ล้อ ซึ่งสอดคล้องกับคุณภาพและเทคโนโลยีที่ได้รับ ราคาจำหน่ายจริงอาจแตกต่างกันไปตามประเทศ รุ่นย่อยและออปชั่นแต่คาดว่าจะสูงกว่ารุ่น สอง ล้ออย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่ให้ความสำคัญกับความสบาย ความมั่นคงและการเดินทางใกล้อย่างแท้จริงราคานี้ถือว่าคุ้มค่า ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับรถระดับนี้ และด้วยชื่อเสียงด้านความทนทานของ Honda ทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้ในระยะยาว มูลค่าขายต่อก็ยังคงดีเนื่องจาก Gold Wing เป็นรุ่นที่มีฐานแฟนเหนียวแน่นทั่วโลก โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Honda Gold Wing Trike คือรถทัวริ่ง สาม ล้อที่ตอบโจทย์การเดินทางไกลอย่างแท้จริง มันไม่ใช่รถที่เน้นความเร็วหรือความดุดัน แต่เป็นรถที่มอบประสบการณ์การขับขี่ที่นุ่มนวล หรูหราและมั่นใจในทุกเส้นทาง ดีไซน์ภายนอกโดดเด่นภายในเต็มไปด้วยเทคโนโลยีสมรรถนะเชื่อถือได้และความสบายระดับสูงสำหรับใครที่กำลังมองหารถ สาม ล้อทัวริ่งระดับพรีเมียม สองพันยี่สิบหก Honda Gold Wing Trike ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในเวลานี้ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่กับรีวิวคุณภาพจาก A Car Garage